สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่ในซีรีส์สายฟรี อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ ซึ่ง อี พี นี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าบราวอานูบิสและเจสสิก้าบาสเตนแห่งความรัก ด้วยตั๋วกาชาทั้งหมด สามสิบห้า ใบใน ไอ ดี สายฟรีเนาะก็บอกไว้เลยว่า ไอ ดี นี้นะครับผมก็อยากจะได้ สอง ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่า อ่ามันยังขาดตัวธาตุแสงครับผมแล้วก็ธาตุมืดเนาะแล้วก็อยากจะได้ตัว damage ธาตุน้ำที่มี skill ยกเลิกอมตะด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะว่าอ่า Ranger ในทีม ไอ ดี สายฟรีผมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับ สิบ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้งานหลักๆเนาะอ่ะหรือไม่ก็เอ่อรู้สึกว่าจะใช้งานทีมที่สามเนาะอ่ะทีมนี้ หรือไม่ก็ทีมนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เนาะอ่ะหลักๆก็ประมาณนี้ครับ คือมันแบบยังไม่มีตัว damage ธาตุน้ำที่เป็น damage ทะลุอมตะเลยนะครับเออบอสจระเข้ผมก็ยังไม่ได้ ถ้าแสงธาตุมืดผมก็ยังไม่มีเลยใน ไอ ดี สายฟรีนะครับ ก็จะมาเปิดหาตัว สอง ตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็เปิดเอ่อก่อนที่มันจะหมดเพิ่มโอกาสนะครับ ก็คงจะมีเพิ่มโอกาสมาอีกรอบนะครับ แต่คงจะไม่ใช่อ่าเพิ่มโอกาสสองคู่อ่าคู่นี้แล้วนะครับ ผมคงจะเป็นคู่อื่นแทนเนาะอาจจะเป็นตัวตัวนี้ก็ได้นะครับผมซันนี่ฮอลลาทงนภาจับคู่กับเจสสิก้าบาเต็ตหรือว่าอ่าบราวอนูบิสเนาะโอเคมาครับ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเอ่อสุ่มนะครับผมหนึ่งครั้งได้ประมาณสักเจ็ดรอบนะครับโอเค let's go ครับผมอ่าโอเค let's go ครับ ก็อยากจะได้มากๆนะ จะได้เอามารีวิวด้วยนะครับ แล้วก็กบอันตราใน ไอ ดี สายฟรีก็กำลังจะแบบกำลังจะพอ ยี่สิบ ตัวแล้วนะครับกำลังจะครบ ยี่สิบ ตัว เออนะครับ ขาดอีกประมาณแบบ สิบ ตัว เออนะครับ อันนี้คือผมว่ากำลังจะพอเนาะนะครับ คือแบบผมใช้คำว่ากำลังจะพอ เพราะว่ามันมาถึงครึ่งทางแล้ว เออ โอเค มาครับผม ตัวเมื่อกี้ก็สามารถเป็นตัวเอาไว้เล่นนะครับ เอาไว้เล่นด่านต่างๆ นานาเนาะนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้งานไม่ค่อยได้เลยครับผมบราวพเนจรเนาะ โอเค คือหลายคนก็ถามหาซีรีส์สายฟรีอยู่นะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะ พอดีว่าผมดองรูบี้ดองตั๋วกาชา ดองอะไรต่างๆนานาใน ไอ ดี สายฟรีอยู่ <laughs> นะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้อัปเดตมาหลายอาทิตย์นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะ โอ้โห ได้มาสองตัว โอเค ถ้าเกิดว่ามันพอจะทำ พี หนึ่งร้อยได้ผมก็จะทำนะใน ไอ ดี สายฟรีนะครับ อ่ะ อีกสี่รอบนะครับ มาเลย เดี๋ยวถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมขอรีหน้าหลักก่อนละกันนะครับ <sighs> ก็ บอกไว้เลยว่า ไอ ดี สายฟรีผมก็เกลือมาหลายเดือนแล้วนะ โอ้โห ก็ยังไม่ได้ตัวดีๆสักทีนะครับ ฮิเมะ เดือนที่แล้วที่เป็น collabo เอ่อชาแมนคิงก็ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ก็ต้องทำใจเลยเนาะ โอเค มาครับต่อกันเลย อีกสามรอบนะ เอาตัวนี้ก็ได้นะ ผมอยากได้นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้รีบเร่งที่แบบว่าไม่ได้รีบเร่งที่จะหาตัวเก้าดาวมาติดทีมเนี่ย แบบว่าตัวละครแปดดาวของเราเนี่ยมันโหดอยู่หลายตัวนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ เอาไว้รอเดือนหน้าหรือว่าอนาคตนะครับ เพราะว่าคงจะมีตัวเก้าดาวเนี่ยมาขายอีกหลายตัวเลยนะครับผม อย่างเช่นตัว collabo เก้าดาวเนี่ยก็อาจจะมีเนาะ เออ เดือนหน้าเนี่ยต้องดูกันเลยว่าอ่าต้องมาลุ้นกันเลยนะครับว่าตัว Ranger Collabo เนี่ยมันจะเป็นเก้าดาวไหม และมันจะโหดหรือเปล่านะครับ คือถ้ามันเป็น Ranger เก้าดาวเนี่ยโอ้โห คนก็จะสุ่มเยอะครับ เออจริงๆ ดอง ruby ดองตัวกาชาไว้เดือนหน้าดีกว่าเนาะนะครับ ผมเองก็กำลังคิดอยู่ว่า ไอ ดี เกลือผมเนี่ยจะดอง ruby เลยไหมนะครับ แล้วก็เอาพวก ไอ ดี สายฟรี ไอ ดี เป็ด ไอ ดี ไก่ผมสุ่มแค่สุ่มเดือนนี้นะครับ เออกำลังคิดอยู่ โอ้โห เรียบร้อยครับบราวเลือดร้อน แต่ตามตรงก็คืออยากจะดองมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า Ranger Collabo นะครับผมเป็นตัว Ranger เก้าดาวเนี่ย อ่า สักตัวหนึ่งเนี่ย โอ้โห อาจจะเป็นตัวเก่งในรอบนั้นเลยก็ได้ แล้วก็อาจจะเป็นตัวติด meta ครับ ผมก็เลยคิดว่า อ่า คงจะดอง อ่า อยากจะดอง ไอ ดี เกลือนะครับ เออ ให้มันได้ประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย ruby เอาร่าง Ranger ธรรมดามันมาก่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยอัพ อืม โอเค เปิดไปประมาณเจ็ดรอบนะครับ ผลที่ได้ก็ประมาณนี้ โอ้โห บอกเลยว่าเจ็บช้ำน้ำใจมากนะครับผม คือแบบตัวโคอ่า ตัวดีๆไม่ออกเลย คือถ้ามันออกบอสจระเข้ ออกมูลดุริยางค์นะครับผม เอ้ย ไม่ต้องออกบอส ไม่ต้องออกมูลดุริยางค์นี่ผมอะผมได้แหละ ถ้ามันออกบอสจระเข้ ออกช้างน้อยแอนลี่นะครับผม อ่า ไอ ไอตัวแอนลี่แมวน้ำอะครับ เออ นะครับ แล้วก็ออกพวกตัว อ่า มูลน้ำชา ตัว อ่า ตัวไหนอีกอะ ตัวผมขาดตัวไหนอีกซาเลดาวิชี เออ ก็จะดีอยู่นะครับ แต่มันไม่ออกเลยนะครับ เออ ทำใจครับ อ่ะ ไอดีสายฟรีผมก็เก็บ ruby ได้ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ คือถ้าผมขยันนะ ผมคงจะได้ประมาณสัก หกร้อย ruby แล้วนะครับในตอนนี้ แต่ว่าคือเดือนที่แล้วแทบจะไม่ได้เล่น พี วี พี เลยนะครับผม เออ ต้อง ต้องเก็บใหม่นะครับ เออ เดือนนี้ก็พยายามเล่นอยู่นะ เล่นหลายรอบมากนะครับ เห็นจะเห็นได้ว่าขนนกผมเนี่ยเหลือน้อยนะครับ คือพยายามเล่นทุกวันนะครับ วันละห้ารอบให้มันได้ จะพยายามให้ ไอ ดี สายฟรีกับ ไอ ดี เป็ดผมยืนอยู่เพชรสามหรือว่าจบมาจบเพชรสามให้ได้ จะได้ ruby ทีละประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ruby อืม ก็ตามนั้นเนาะนะครับโอเค เจอเอ่อเจอแลนด์มาร์กนะครับผมแลนด์มาร์กนะครับทีมนี้ก็ถือว่าสบายไป อ่ะส่วนรู้สึกว่าเอ่อส่วนเอ่อส่วนด้านเอ่อส่วนจุดแลกเปลี่ยนเนี่ยรู้สึกว่าทางเกมเขาจะได้เอ่อปรับปรุงเนาะ ไม่รู้ว่าปรับปรุงอะไรนะแต่ผมรู้สึกว่าเขาจะเอาตัว เอ่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ตัวตัวนี้ครับ ตัวหินปลุกพลังเนี่ยเอามาขายนะครับผมเออ แต่ก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะยังไม่เอามาขายนะแต่อันนี้เขาเอามาขายแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมเข้าใจเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับผมหรือว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะว่ามันแต่ก่อนก่อนที่มันจะอัปเดตวันเนี้ยมันเอามาขายแล้วหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ได้เอามาขายก็ผมพูดถูกแล้วเออนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมคิดว่ามันยังไม่ได้เอามาขายนะอ่าก่อนวันเนี้ยเออก่อนวันวันอังคารนะครับวันเนี้ยแหละที่ผมลงคลิปนะครับอืม โอเคก็เอามาขายเลยนะก็สี่สิบห้าดาวนะครับผมแล้วก็เอ่อใช้ดาวสี่สิบห้าดาวแล้วก็เพชร สี่แสนห้าหรือว่าผมไม่ได้มาทันตอนที่มันเอามาวางขายนะครับต้องขออภัยจริงๆถ้าเกิดว่าผมอ่าพูดผิดนะเออเห็นพี่ ดี เค เขาแบบอัปเกรดตัวเจสสิก้าเรนเจอร์อ่าเจสสิก้าตัวแจกฟรีครับ ตัวเจสสิก้าอ่า agent แดงอ่ะเจสสิก้า agent แดงตัวนี้นะครับอัปเกรดไปร่างเก้าดาวไวมากนะครับผมเออสงสัยแบบแลกมาเนาะแลกในจุดแลกเปลี่ยนแหละผมคิดว่า คือถ้าเกิดว่าแลกใน Ranger Pass อ่ารับใน Ranger Pass เนี่ยผมคิดว่ามันเร็วไปนะครับเพราะว่า อ่ากว่าจะแจกเนี่ยก็กว่าจะแจกหินปลุกพลังเนี่ยก็เลเวลยี่สิบแล้วเออ ซึ่งมันเพิ่งผ่านมาประมาณสักเจ็ดวันเองนะครับ คงจะไม่ถึงง่ายขนาดนั้นเนาะ โอเค แล้วก็เรื่องของกิลนะครับกิลเทมเพสผมนะครับได้จัดอ่าทีมป้องกันแบบ อ่าจัดทีมป้องกันใหม่หมดเลยนะครับผมเออผมก็จะอ่าพยายามมาดูแลกิลให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับเออตอนนี้ก็อ่า พยายามปรับเปลี่ยนกิลอยู่เนาะแบบพยายามปรับปรับเปลี่ยนทีมป้องกันแต่ละกิลอยู่นะครับผมกิลเจ้าจูนก็เอาไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันตอนนี้คือแบบไม่ทันแล้วนะครับเออเพราะว่ามันเข้าสู่ guild war แล้วนะครับ วสันต์ก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่ากิลเทมเพสผมเนี่ยจะยืนลีก Master ได้ไหมนะครับสัปดาห์อ่าหลังจากรีรีรี guild war สัปดาห์นี้นะครับอืม โอเค อ่ะเดี๋ยวผมพาผมอ่าจะเปิดกบให้ดูแล้วกันนะครับว่ากบ ultra ผมมีกี่ตัวเนาะ เอ่อฮะกบ ultra ผมมีประมาณ สิบตัวอ่ะสิบตัวพอดีผมว่าแหละนะครับอ่าพอจำได้อยู่กบ hyper นะครับมีอยู่ประมาณแปดตัวนะครับถือว่าผมเก็บช้านะขนาดผมเก็บช้าผมยังได้แปดตัวเอออ่ะกบแดงมีอยู่เก้าตัวครับไอ้ที่สายฟรีผมแบบสร้างมาหลายเดือนแล้วนะ เออคือแบบไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ขยันเล่นน่ะมันก็เลยได้แค่นี้นะครับแล้วก็มันติดตรงที่ว่าเปิดกาชารอบยาชาฮิเมะนะครับแล้วมันไม่ได้โทวะ แบบมันแบบเอารูบี้ไปหาโทวะแล้วมันไม่ได้ครับ มันก็เลยแบบเจ็บช้ำน้ำใจนะครับ ไอดีก็เลยแบบไม่ค่อยได้พัฒนา หอคอยก็อยู่ที่ก็อยู่ที่ด่าน สี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันผ่านหรือเปล่า ถ้ามันผ่านก็จะเล่นนะครับ อ่ะ อันนี้คือลองเล่นนะ อันนี้คือลองเล่นนะครับ ปิดท้ายคลิปเนาะ ทางเกมก็ได้อัปเดตด่านหอคอยนะครับ หอคอยด่านด่านที่ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ มาแล้ว ซึ่ง ไอ ดี เกลือผมเนี่ย รู้สึกว่าเริ่มจะผ่านยากแล้วนะ ขนาดเติมหลายบาทนั่นนะครับ ส่วน stat หลักระดับ hard เนี่ยก็ยังไม่ไม่ได้จับไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพราะว่ามันยาก <laughs> คือต้องอาศัยเทคนิคด้วย เดี๋ยวก็คงต้องรอรอดูไปเรื่อยๆครับ รอดูไปเรื่อยๆ อ่ะ Ranger เก้าดาวมานะครับ ก็จะว่าไงดีอ่ะ ตัว Ranger แปดดาวถามว่าตกยุคไหม ผมคิดว่าตอนนี้นะครับยังไม่ตกนะ ตัวแปดดาวเอ่อตัวแปดดาวเนี่ยบางตัวเนี่ยก็ใช้งานได้ดีกว่าตัวเก้าดาวนะครับ เออ อนาคตก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนกันเนาะ เออ ตัวที่ติด meta ก็ยังติด meta อะไรแบบนั้น อือฮึแล้วก็มันอาจจะมีบางตัวที่เก่าแล้ว แต่ว่าเอ่อมันออกออกมานานแล้วครับ เออ ที่แบบมันเก่าแล้ว แต่ว่าพอมามี Ranger เก้าดาวเข้ามาแล้วมันแบบมันโหดอ่ะ เออ แบบบางที Ranger อ่า บางทีทางเกมอาจจะแอบ buff ก็ได้ เออ อย่างเช่นพวก อ่า อะไรอ่ะ พวกเต่าเลน พวกโยนะครับผมอาจจะ buff ก็ได้นะครับ buff ขึ้นมา เออ ใครจะไปรู้กันนะครับ อ่ะ ตามนั้น ถ้าเกิดว่าโยกับเต่าเลน buff มานะ ผมบอกเลยว่าผมจะดีใจมากๆ เพราะว่าไอดีเกลือผมเนี่ยสุ่มมา สุ่มแล้วมันได้สองตัวเลย เออ ไม่รู้นะว่าทางเกมจะเอาตัว Ranger แปดดาวตัวไหน มาเป็นตัว อ่า มาเป็นตัวอัปเกรดนะครับ แบบว่ามาแบบมาให้ มาให้เราได้อัปเกรด เออ อาจจะเปิดโหวตในใน Facebook ก็ได้นะครับผม เออ ตามที่หลายๆช่องบอกเนาะนะครับ อ่ะ รู้สึกว่าจะผ่านได้นะเนี่ย โอเค ผมนึกว่าไอดีสายฟรีผมจะผ่านไม่ค่อยได้แล้ว โอเค ธาตุไฟก็มีแค่บาวไฟเนาะ ผมไม่อยากปั้นบาวไฟอ่ะ เออ คือแบบปั้นแล้วมันเสียดายของ อาจจะปั้นเป็น เอ่อ เอ้ย ได้กบมันต้าแปดดาวนะครับผม โมโลฮาก็ได้ เออ อาจจะปั้นเป็นโมโลฮาแทนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะปั้นมูนุริย่างนะครับ หรือไม่ก็ตัวบินเนาะ อ่ะ โอเค ส่วนร้านค้าเนี่ย ใครที่เป็นสายเติมเนี่ยก็สามารถเติมได้นะ แพ็คนี้นะครับ แต่ว่ามันก็แพงหน่อยแหละนะครับ โอเค ถือว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วก็อัปเดตสายฟรี อัปเดต ไอ ดี สายฟรีเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตะเนมินนา บ๊ายบายครับผม